ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ทิวสนนะคะ ก็คือเพิ่งซื้อของจากอินเตอร์โซนมา แล้วก็เรามี guest ก็คือพี่อับดุลนั่นเอง อยู่ปีไหนเอ่ย
อยู่ปี2ครับ
เราคิดว่าน้องๆ อยู่ในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะอยากรู้ว่าแบบ เฮ้ย วิทย์คอมมธเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลอง discuss กันแล้วก็มาลองคุยกันว่า เจ้าตัววิทย์คอมมธของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรียนยังไงหรือว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ
คือตอนนี้วิทย์คอมมธมันมี2ภาคคือภาคปกติกับภาคพิเศษทางคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือภาคปกติแล้วก็วิทยาการคอมพิวเตอร์
วิทยาการคอมพิวเตอร์ ประมาณนี้ ใช่
ประยุกต์อาจจะเป็นภาคพิเศษพูดถึงความต่างละกันคือปกลงลึกกับวิชาที่เป็นศาสตร์ของคอมพิวเตอร์สาขาใดสาขาหนึ่งเนี่ยมากกว่าภาคเปเนี่ยเขาจะเรียนภาพรวมของหลายๆศาสตร์ในวิทย์คอมพิวเตอร์พวกเราภาคปกเนอะ
อืม ใช
ก็คือจะสามารถลงลึกวิชาโทของคอมพิวเตอร์ได้อีกเป็นหลักสูตรน้องๆอ่ะหรือน้องๆที่กำลังดูอยู่อ่ะสามารถแตกวิชาโทออกเป็นทั้งหมด4ตัวอันแรกอ่ะชื่อ
่
AI อันที่2คือ DevOps อันที่3 คือ
เดี๋ยวออก
Data Science แล้วก็อันสุดท้ายอ่ะเราอ่ะไม่แน่ใจชื่อนะมันน่าจะเป็น DADD Digital Product and Design Development ก็จะ
อ่า
feel การออกแบบ Digital Product อ่ะ
feel แบบออกแบบอาจจะมี
ใช่
management ด้วยไหม
เรื่องใช่ประมาณนั้นคิดว่าน่าจะประมาณนั้นยังไม่ได้เคยลงลึกเรื่องหลักสูตรเนอะเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรใหม่
เนาะ หลักสูตรปีแรกของก็คือน้องๆปีหนึ่งปีนี้นะคะ
ใช่ ภาคปกสามารถเลือกวิชาโทได้ใช่ไหมตอนประมาณปี2ปี3แต่ว่าภาคเปจะเรียนหัวข้อครอบคลุม
ครอบคลุมกว่า
แบบ เรียนรวมๆซึ่ง ภาคเปก็อาจจะเรียนรวมแบบที่เข้าใจเขาก็รู้ในสิ่งที่เหมือนเขาสามารถเอาไปทำด้านนั้นๆได้เลยแหละ
อืม
ใช่แต่แค่ภาคปกมันลงลึกไปด้านนั้นกว่า
แบบลึกกว่าเฉย
ใช่อย่าง วิชาเอกบางตัวอย่างเงี้ยสมมติว่าภาคปกเรียน2ตัว
ๆอืม
แบบ2หัวข้อแยกเป็น2วิชาแต่ว่าภาคเปอาจจะเอา2วิชาเนี้ยมารวมกันเป็น1ตัวแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือเรื่องค่าเทอม
อืม อ่ะค่าเทอมอันนี้ต่างมาก
ถ้า ภาคปกอ่ะมันจะเป็นค่าเทอมแบบเหมาคือ 17,300 แต่ว่าภาคเปอ่ะจะอยู่ที่ประมาณปีการศึกษาแล้วประมาณ
อืม
90,000 ถึง 100,000
อืม อันนี้คือหนึ่งปีการศึกษา
ใช่แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหนอะไรเงี้ย
ใช่ ชอบแบบไหนแบบชอบแบบเรียน
เรียนลึกไปด้านใดด้านหนึ่งใช่
รวมๆแบบเออหรือว่าจะเรียนลึก
ใช่แต่จริงๆภาคปกอ่ะยังมีข้อหนึ่งนะคือด้วยความที่เราไม่ต้องเราต้องจัดตารางสอนตารางเรียนเองอ่ะเราสามารถเลือกลงวิชาที่เราชอบได้แบบบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากลงลึกด้านใดด้านหนึ่งเช่นไป
อืม
DevOps เลยหรือไป Data Science เลยเราก็สามารถเลือกวิชา
อืม
ที่เป็นแบบชอบวิชานี้ของ DevOps ชอบวิชานี้ของ Data Science ชอบวิชานี้ของ
อ่า
AI ก็เอามาจัดตารางลงได้ก็แค่ดูว่า
นี่
วันเวลาแล้วก็วันสอบของวันเรียนกับวันสอบแล้วก็ ใดๆก็แล้วแต่แบบไม่ต้องไม่ชนกันใช่ประมาณนี้
ก็ต้องไม่ชนกัน ถ้าคนที่ชอบเรียนครอบคลุมหรือว่าเรียนแบบให้ครบทุกแขนงไปเลยแบบรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ไปเปก็ได้ถ้าชอบแต่ว่า ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเลือกเองอ่ะฉันอยากจะตัดสินใจเองบ้างอยากโทนี้เองหรืออาจจะอยากไม่อยากโทแต่อยากจะเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบก็มาที่ภาคปกได้คำถามต่อไปก็คือวิทย์คอมจบไปแล้วเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างคะ
ตอนนี้ในหัวของน้องๆหลายๆคนนะที่แบบยังไม่เคยศึกษาว่าแบบจบวิทย์คอมไปแล้วทำอะไรได้บ้างน่าจะมีคำนี้แน่ๆคือโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์
ใช่ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าโปรแกรมเมอร์ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่เด็กวิทย์คอมส่วนใหญ่ไปทำแหละ
ใช่
ในตอนนี้เป็นเด็กจบใหม่นะแต่จริงๆแล้วอ่ะโปรแกรมเมอร์เราก็แบบแอบคิดว่ามันเป็นคำที่
คมรวมเหมือนกันนะ
รวมๆใช่แล้วในเนี้ยมันก็มี subset ของอาชีพหรือตำแหน่งต่างๆในอุตสาหกรรมที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้อีก
อ่าใช่
ยกตัวอย่างนะแบบศาสตร์วิทย์คอมมันยังแยกเป็น Data Science เป็น Software Eng ใช่ไหม
เยอะมาก
อาชี พหรือหน้าที่ต่างๆในสายเนี้ยสาย tech อ่ะมันก็ถูกแยกตามสายแบบนี้แหละสมมุติว่าซอฟต์แวร์ฝั่งซอฟต์แวร์การทำซอฟต์แวร์มันก็ยังสามารถแตกออกเป็นแบบ System Analysis มี UX UI Designer ใช่ไหมมีแบบ Front End มี Back End มี Full Stack อะไรเงี้ยมี Tester เนาะแล้วก็มี
Tester
IT Audit ใช่เนี่ยพวกนี้ยังแยกได้อีก Data ก็สามารถแยกเป็น Data Science ที่แบบเขาเรียกอะไรนะ Database Designer
หรือว่าเป็นแบบ Data Engineer
ใช่ Network ก็ถูกแตกออกไปได้อีก
ได้เยอะมาก
ก็แล้วแต่ว่า
ความชอบ
เราอ่ะเข้ามาเรียนแล้วเราชอบไปทางด้านไหนของวิทย์คอมอะไรเงี้ยถ้าชอบโค้ดก็ไปทางซอฟต์แวร์ก็ได้ไปทาง DevOps ก็ได้ถ้าชอบแบบคณิตกึ่งๆสถิติอะไรเงี้ยแล้วก็เอาโค้ดมาแบบมาทำ
ใช่ เอาข้อมูลมา
analyze ข้อมูลที่ได้มามันง่ายขึ้นก็อาจจะไปทำพวก
ข้อมูล
Data Science อะไรเงี้ยใช่
Data
Data Scientist แล้วพวก Network Cloud ก็สามารถทำได้
คือจะบอกว่าที่บอกว่ามันเยอะมากอ่ะ ก็คือ มันเยอะจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็นอกจากนี้ถ้าสมมติว่าเรามาเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยปีหนึ่งอ่ะเราไม่ชอบโค้ดเลยทำไงดีอะไรเงี้ยคือสายพวกเราอ่ะสาย tech อ่ะคือมันไม่ใช่แค่เขียนโค้ดนะมันมี tester อ่ะ tester แล้วก็แบบซอฟต์แวร์ที่เราได้มาอะไรเงี้ยมันแบบมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องโค้ดแบบจ๋าหรือบางอันที่เป็นดีไซเนอร์ก็เป็นดีไซเนอร์ได้โดยที่ไม่ต้องโค้ดก็มี
ตัว tester อ่ะมันคือ test ว่า product หรือซอฟต์แวร์ของเราอ่ะมันตรงตาม requirement ของลูกค้าหรือเปล่า
คือเราก็จะเรียนแบบไม่ใช่แค่ test แล้วมันได้ output ออกมาแต่มันเป็นการ test แล้วก็ไป test อีกเพื่อดูว่ามันตรงไหม
ใช่มันคือ กระบวนการการ testing เลย
อย่างนี้
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ต่อมาถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการแบบเขียนโค้ดเลยค่ะหนูไม่มีเลยสามารถเข้ามาเรียนได้ไหม
จริงๆอ่ะถ้าตอบคำถามแบบตรงๆเลยคือไม่มีพื้นฐานแล้วมาเรียนได้ไหมคำตอบคือเรียนได้
ได้
ใช่ แต่ว่าคือคนที่มีพื้นฐานมามันดียังไงจะแค่เป็นเรื่องของความได้เปรียบ
อืม
ใช่แต่ที่สำคัญเวลาขึ้นมหาวิทยาลัยสำหรับเนี่ยการเรียนมหาลัยอ่ะไม่ใช่ว่าเรามีพื้นฐานมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่าเราอ่ะขยันในการเรียนรู้มากน้อยแค่ไหนมากกว่า
อืม
คือเรียนในห้องอ่ะตั้งใจเรียนมากแค่ไหนแล้วอ่ะออกมานอกห้องอ่ะต้องตั้งใจฝึกมากกว่าใช่
มากกว่า ถามว่าเรียนได้ไหมเรียนได้เพราะว่าตัวของเราเองอ่ะก็คือ <laughs> ไม่มีพื้นฐานเลยแบบจบม.ปลายมารู้ว่าวิทย์คอมมธไม่มีเรียนวิทยาศาสตร์หรืออะไรใดๆฉันเข้าค่ะเพราะฉันรู้สึกว่าอุ้ยสาขาดีอะไรอย่างงี้แต่ทีนี้เนี่ย เราก็ รู้สึกว่าเราเรียนได้นะเพราะว่าที่นี่อ่ะเพื่อนๆดีมากอาจารย์ดีแบบสามารถให้คำปรึกษาได้ดีแถมยังแบบเพื่อนช่วยกันเรียนมากเรียนไปเรียนมา2 ปีละ2 ปีละเป็นไงบ้างก็ทำได้
เออจริงอันนี้เป็นแบบจุดเด่นหนึ่งของวิทย์คอมมธคือเราอะรู้สึกว่า
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยไม่ได้เป็นคนมีพื้นฐานโค้ดอะไรขนาดนั้นหมายถึงว่าที่เคยเรียนมามีแค่
อืม
HTML กับภาษา C แบบ C เฉยๆอ่ะแล้วแบบที่เข้ามาแล้วเจอคนเก่งเยอะมากจนเรารู้สึกว่าแบบ
อ่า สองภาษา มาก
เอ๊ะฉันมาทำอะไรที่นี่แต่ว่า
เออ
คือใจอ่ะสู้สู้นิดนึงคือแบบเออไหนๆก็มาเรียนแล้วคืออยากสู้ก่อนเราไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะสิ่งที่เจอคือถ้าเราอยากทำมันให้ดีอ่ะคือเราต้องทวนเนื้อหานั้นก่อน
พยายามหน่อย เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยหลายหลายคนน่ะน่าจะเข้ามาแล้วแบบไม่มีพื้นฐานเหมือนพวกพี่เหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ดังนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่าความพยายามของน้องๆในการทบทวนฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่
ซึ่งก็
ใช่
ตอนนี้อยู่2 ปีแล้วค่ะโอเคมาก
เพื่อนดีเพื่อนพากันเรียนอ่ะ
<laughs> บางครั้งอ่ะเราอาจจะไม่เข้าใจบทเรียนตรงนี้หรือทำตรงนี้ไม่ได้เพื่อนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ ไม่ใช่แค่เพื่อนนะอาจารย์ด้วย
ใช่ ไม่ toxic ด้วยประเด็น
ใช่แบบที่นี่ดีมาก
คือมันโอเคมากใช่
พี่อับดุลก็คือสนิทกับทุกคนนะคะพี่ก็ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> คำถามต่อไปพวกเราเนี่ยที่อยู่ปี2เป็นหลักสูตรเก่าแล้วน้องๆปี1ตอนนี้และน้องๆถัดไปจะเป็นหลักสูตรใหม่แล้วมันแตกต่างกันยังไงอะคะพี่อยากรู้จัง
หลักสูตรใหม่อ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวิชาบังคับเนี่ยเห็นชัดมากแล้วก็ที่สำคัญที่เป็นจุดเด่นมากขึ้นอ่ะคือเรื่องเนี่ยวิชาบังคับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็วิชาที่เขาแบบมีของเก่าที่หายไปแล้วก็มีเพิ่มเติมใหม่ขึ้นมาใช่เท่าที่คุยกับอาจารย์มาคืออาจารย์บอกว่าเปลี่ยนเพื่อให้เนื้อหาตามทันโลกของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
อืม มาเพิ่ม มันเปลี่ยนเรื่อย
ใช่ใช่มันโอเคมากแล้วอย่างวิชาเรียนที่ถูกบังคับเพิ่มขึ้นมาคือวิชา
ๆมาก
CS 100กับ CS 180เท่าที่ไปดูมานะเหมือนวิชา
อืม
Front End อ่ะคือเรียกว่าการใช้ Git
อ๋อ
นะเราจะรู้ว่าแบบเออทักษะแบบนี้มันแบบมันสำคัญสำหรับปี 2ปี3มากๆยิ่งมาเจอแบบ
สำคัญมาก
Introduction to Software Engineer นะตอนปี2 เทอมหนึ่งอ่ะแบบจะรู้เลยว่าแบบมันช่วยได้เยอะมาก
เออพวกเรา มาก
ใช่ซึ่งรุ่นเราอ่ะยังไม่มีแต่ว่ารุ่นน้องอ่ะมีแล้ว
ๆมีแล้วแต่น้องๆคือได้เขียนเว็บกันตั้งแต่ตอนปีหนึ่ง
ใช่แล้ว
แถมยังใช้กิจอีก
ใช่ถ้าสมมติว่ามีคนสงสัยว่า Front End คืออะไรใช่ไหมจริงๆแล้ว
อืม
Front End อ่ะคือ การ coding หรือการโปรแกรมเพื่อสร้าง หน้าที่เอาไว้ interactive กับ user เรื่องการใช้
User
Git อะมีไว้ทำอะไรทำไม
ต้องสำคัญ
เรา ถึงต้องเรียนการใช้ Git เนอะคือเหมือนอาจจะมีหลายคนแต่ว่าทำงานแบบ
เออ
work from home เนี่ยมันทำงานคนละที่ใช่ไหมการพัฒนาซอฟต์แวร์มันอาจจะเขาเรียกอะไรอะ
ใช่
มันอาจจะต้องทำพร้อมกันอะ
อืม
คือคนนี้ทำฟังก์ชัน A คนนี้อีกคนนึงทำฟังก์ชัน B ใช่ไหมอีกคนนึงทำฟังก์ชัน C จะเอามารวมกันยังไงใช่
ลงกันยังไงใช่
เขาก็เลยมีเรื่องของการใช้ Git ขึ้นมาเพื่อทักษะในการทำโปรเจกต์ในอนาคตของน้องๆและช่วงปี2เทอม1เป็นต้นไปเนี่ยโปรเจกต์เยอะมาก
มาก
ใช่แล้วก็รวมถึงตอนทำงานอ่ะส่วนใหญ่ก็ใช้ Git แล้วแหละ
จริง Git มันก็ถือว่าเป็นแบบแพลตฟอร์มที่ชาวโปรแกรมเมอร์อย่างเราก็คือต้องใช้ตลอดเลยเนาะเพราะว่าแบบเป็นการเอาโค้ดไปใส่แล้วก็
ใช่
โคลนโค้ดมา merge โค้ดกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งก็ เป็นทักษะที่จำเป็นในปีหนึ่งจริงๆค่ะ <laughs> คือเรื่องต่อไปนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของกิจกรรมในสาขาของเรา
ใช่
มีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างไหมเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ที่มธไม่ได้บังคับเข้ากิจกรรมเลย
อืม อืม
แล้วก็วิทย์คอมเราอ่ะมีกิจกรรมอ่ะแบบตลอดเลยนะถ้า recap ของที่ผ่านมานะคืออันแรกที่น้องเข้ามาแล้วเจอเลยอ่ะมี CSTU First Meet แล้วก็มีปฐมนิเทศของสาขาเนอะอาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องหลักสูตรว่าแบบ
ของสาขาเรา ใช่ อืม
มีวิชาไหนที่ต้องเรียนบ้างแบ่งออกเป็นกี่สายภาคปกภาคเปต่างกันยังไงแล้วก็มีทำยังไงให้ได้เกียรตินิยมอันดับ1อันดับ 2ใดๆก็แล้วแต่มีเกณฑ์ยังไงบ้างใช่แต่ว่าถ้าอย่าง
อ่า อาจารย์มาแนะนำเออ
CSTU First Meet คือรุ่นพี่ปี2อ่ะเขาจะ หากิจกรรมเนี่ยมาทำความรู้จักกับน้องๆแบบพาเล่นพาเข้าฐานอะไรประมาณนี้ภายใน1วัน
อืม
ใช่แต่ว่าไม่บังคับนะคือแบบฟรีสไตล์น้องๆเลยแต่แบบใช่
ใช่ สะดวกไม่สะดวกก็ได้หมดแบบกิจกรรมโอเคมากเพราะว่ามันทำให้เราได้รู้จักเพื่อนเราได้รู้จักเพื่อนจากกิจกรรมนี้เลยเพราะเป็นกิจกรรมแรก
ก็แบบ ใช่ ใช่ แล้วก็มีปรับพื้นฐานด้วยแต่ว่าเป็นคณะจัดแล้วอาจารย์เราอ่ะเป็นคนสอนหลังจากนั้นนะประมาณครึ่งเดือนมั้งเรามีสปอร์ต
อืม อืม
ใช่เรามีกิจกรรมแข่งเกมเงินรางวัลมีอะไรให้มีของรางวัลให้อะไรเงี้ยเราแบบคือสาขาเราอะ
e-sport สนใจ
support เต็มที่กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในสาขาที่ทำให้เด็กมากๆแบบ
มาก อืม
ใช่แล้วมีอันนึงที่ประทับใจมากกับทุกกิจกรรมที่แบบอยู่ในสาขาเราเลยคือ
คือ
ข้าวอาหารของเบรกอะคือจั
ใจป้ำมาก
ดเต็มมากคือแบบรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนกินข้าวที่บ้านอะ
อืมคือถ้ามาถามรุ่นพี่ที่นี่นะวิทย์คอมมธอ่ะพี่ๆจะพูดว่าแบบสาขาใจป้ำมากในการเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนักศึกษา
จริงอย่าง e-sport อะคือเขาเตรียมเบรกให้อะเบรกคืออะไรรู้ป่ะพิซซ่า
อุ้ยโอ้พิซซ่า
ใช่
พิซซ่ากี่ร้อย
30 ถาดแล้ว 80 ชิ้น
30 ถาดร้อยอู้คือแบบ
ใช่เป็นถาดใหญ่ถาดใหญ่แล้วคือ
อร่อยมากอืม
ถ้าสมมติว่าทุกคนได้กินแล้วอ่ะคือเติมได้ไม่ได้แบบจำกัดอะไรขนาดนั้นใช่
เติมไม่อั้นแต่ก็คือแบบไม่เคยมีใครไม่อิ่มกับของว่างของที่นี่เลยนะเพราะแบบพี่
จริงๆ พี่เป้พี่ต่อยอาจารย์คือแบบเต็มที่กับกิจกรรมสำหรับแบบเด็กๆมากๆใช่
ๆใช่ อร่อยทุกอย่างดูดีกิจกรรม่ดีคือทุกๆคนช่วย
ใช
support มาก
แล้วก็นอกจากนั้นอ่ะ CSTU Sport Day กับตัว
ๆอืม
comsci Night
ไหน
ใช่ Day ก็คือ feel กีฬาสีก็มีกิจกรรมคือคืนเคงแต่ว่าจะไม่เหมือนมัธยม
อืม ก็ใครอยากร่วมก็เข้าร่วมแล้วก็จะแบบมีอาจจะมีเล่นแบบเหยียบลูกโป่งหรืออะไรเงี้ยตาม feel
ใช่มันจะไม่ได้แบบกีฬาจริงจังแต่ว่า
ใช่
ใช่แต่กีฬาจริงจังก็มีนะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแบดมินตันคือทำกิจกรรมแบบเล่นเหมือนกิจกรรมอบตซึ่งแบบมันเฮฮาดีมันสนุกดี
ก็มีบ้าง <laughs> เหมือนอบต ใช่มีอาจารย์มาช่วยมานั่งเล่นด้วยกัน
ใช่แต่ ใช่แล้วก็เหมือนเดิมก็คืออาหารดีไอติม
เขาเลี้ยงเยอะมาก
แจกตลอดทั้งงานอะไรเงี้ยเติมแบบไม่อั้นอยากเติมกี่ถังก็เติมจริงตอนเย็นก็เป็น
เป็นบุฟเฟ่
comsci Night ก็จะ
เออเป็นแบบ
ปาร์ตี้เขาก็จ้างร้านอาหารมาก็
ปาร์ตี้ ของฟรีอีกแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มีแบบดนตรีให้แบบรับสมัครเป็นเด็กในวิทย์คอม
ล่าสุดพวกเราก็ขึ้นไปทำไมคาราโอเกะ
ใช่
สนุกมากทุกคน
นอกจากนั้นกิจกรรมใหญ่ยังมี CSTU Fast Forward จะบอกว่า
อืมอันนี้ดีมากเหมือนกัน
ตอนเข้ามาปีหนึ่งอ่ะคือ Fast Forward เป็นกิจกรรมที่ฮิวใจมากเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรียนจบไปแล้วเราอยากทำอะไรกันแน่คือมาเจอตัวเองในงานนี้มากๆซึ่งแบบมันดีมากมันทำให้เรารู้แบบว่า
อืม
career ที่ตัวเองอ่ะอยากไปทำว่าแบบไปทางไหนแล้วเราสามารถไปทางไหนได้อีกอะไรเงี้ยสมมติว่าเราอยากแบบ
อืม
ไม่อยากไปสายโค้ดจ๋าอย่างเงี้ยเราก็ไปดูเลยแบบ soft end ไหม DevOps ไหมได้ใดก็แล้วแต่แล้วคุยกับรุ่นพี่ได้เลยคือว้าวอ่ะตั้งแต่สมัครเข้ามายื่นเข้ามาไม่ได้เป็นกังวลเลยว่าแบบถ้าจบไปแล้วมันจะแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วพอเรารู้สึกว่าวิทย์คอมมธแบบ
อืม
impact มากเพราะตอนนั้นอ่ะที่เลือกสมัครยื่น
มาก
port มาว่าแบบวิทย์คอมมธ ติดอันดับของวิทย์คอมในประเทศที่แบบ ที่ติดอันดับโลกอ่ะ QS World Ranking ในสาขาวิทย์คอมใช่
อื ม ใช่ซึ่งก็ดีมากๆจริงๆอะกิจกรรมมีอีกนะแต่ว่าแบบเวลาของเรามันจะนานเกินไปมาสรุปกันคร่าวๆเนาะว่าวิทย์คอมมธของเราก็ตอนนี้เป็นหลักสูตรใหม่แล้วก็สามารถเรียนจบได้3 ปีครึ่งเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเลือกได้อีกว่าเราจะจบแบบเรียนไปสหกิจไหมหรือจะทำโปรเจกต์จบอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่ที่นี่เราแบบมีทั้ง connection แล้วก็บริษัทที่พร้อมที่จะรับเราอ่ะ
ใช่อีกข้อหนึ่งคือเพื่อนดี
อืม ดีมาก
แล้วจริงๆหลักสูตรเรามันครอบคลุมทุกหัวข้อที่เราควรมีอะ
ใช
แล้วก็อาจารย์อะใจดีแบบปรึกษาได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่องแล้วเขาแบบ
่ อืม
พร้อมช่วยเรามากอะ
มากๆน้องๆก็ที่จะเข้ามาเนี่ยก็ เข้ามาได้นะจริงๆเราตอนแรกเราจะเข้าที่นี่เหมือนกันแล้วเราก็ยื่นไปรอบ3ได้แบบเอ้ยเราอยากฟังรุ่นพี่มากกว่านี้แต่ไม่ค่อยมีคนทำคลิปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากจะมาลองแบบทำคลิปเพื่อ ลองแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆเพิ่มเติมเพราะว่ารู้สึกว่าวิทย์คอมมธของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบมีใครว่างที่จะมาทำคอนเทนต์เหมือนตอนนี้นะคะเพราะว่าดังนั้นพวกเราก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้รู้จริงๆว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือจากใจจริงๆ
ใช่
ใช
จริ่งๆก็คือเราไม่ได้ว่างหรอกแต่ว่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบเพิ่งสอบวิชาอัลกอริทึมมาแบบมันมาเลยอะไรเงี้ยและ
ไม่ได้ว่าง สอบเนี่ยเพิ่งสอบเสร็จ ใช
AI เพิ่งส่อบมาเมื่อวานอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องตัดสินใจได้
จะหมดเวลาแล้ว
ได้ง่ายขึ้นว่าจะเข้าวิทย์คอมมธดีไหมซึ่งแบบเราอะตอบในฐานะคนที่อยู่มา2ปีแล้วแบบคนไม่มีพื้นฐานด้วยว่ารู้สึกว่าที่นี่คือแบบอาจารย์ friendly เพื่อนดีสังคมดีแล้วก็ผลักดันการเรียนหนังสืออะ
Nice ทุกอย่างเอาจริงๆ
ใช่แล้วกิจกรรมมันโอเคมากๆที่สาขาเรามีให้เนอะ ใช่เราคิดว่าแบบ มากันเยอะๆนะครับ
อยู่ที่นี่เรา happy มากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องๆปี 67 68 69 70 ไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาดูคลิปนี้ได้แล้วก็มา ถามคำถามอะไรต่างๆก็ได้ในวิทย์คอมมธนะคะสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่เลยก็บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้นะครับ IG ครับตรงนี้
ขอให้ทุกคน ตรงนี้ค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนเนี่ยสอบติดกันในคณะแล้วก็สาขาที่ตัวเองต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทย์คอมหรือเปล่าหรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราก็หวังว่าน้องๆจะเข้าสู่เป้าหมายของตัวเองได้เร็ววันนะคะ บ๊ายบาย